นี่ค่ะ อีกไฮ่หนึ่งมีตอกแล้วมีต้นไม้ ไสล่ะทางย่าง
เออ
เมื่อยแล้วบ่รถ คือบ่พักกินน้ำว่าโซเฟอร์แหม
ครับตั้งแต่คุยกันนี่ได้ยิน คุยกันแล้วก็แนว
<laughs> เพิ่นอยากฟ้าวเมือนอนวันคือ
โอ้
<laughs>
เอาไม่นอนจี ยังหนาวดิจี ฮะ เป็นอยู่เอา
อ้ายนิวฮอลแลนด์ว่าคนขับบ่ทันเว้านำอยู่ค่ะมื้อนี้
ไอ้นี่ก็ไป
จักฟ้าวหยัง
บ่กระดอดอก
ต้องเป่งน้ำออกอีกจักหน่อยค่ะ พักกินน้ำซะก่อน
ต่อใครก็เห็นอยู่
มันมีตอหนึ่งเดี๋ยวบ่เห็นอยู่หั่นน้อย อยู่ปากก็ปากตกแล้วน้อยตกผิด
เออนั่น
อยู่โค้งนั่นล่ะ
มันนั่น
แล้วน้ำบกไปเห็น
นั่นเด้มันเฮ็ดแล้วนั่น
เทิงขับรถเทิงเห็นตอบ่
เฮ็ดธรรมดาตั้งธรรมดา ดีอยู่เด้
มันมีเงินดาวกันดาวได้บ่เอา62เลย บ่ว่าได้เลย
มีอยู่แล้วนะ เอาเงินรถเจ้าของปั้นมือละให้
นั่นแล้วมันจังแม่นเนาะดำให้แล้วมาปั่นให้นั่นเหรอแม่
เออ
ตอนนี้11 โมงแล้วค่ะ ใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะ โซเฟอร์ก็บ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ ว่าสิฟ้าวมาฟ้าวเฮ็ด แล้วก็ฟ้าวเมือกินข้าวเที่ยเดียว แต่ว่าก็ใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะตอนนี้ บ่เป็นหยังค่ะ นาหมู่เจ้าของเฮ็ดให้ได้ กะดันแก่นี่จักหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยปั่น โรตารี่ค่ะ ตอนนี้ก็บ่มีสีส้มแล้วเนาะค่ะ เป็นสีของขี้ตมไปแล้ว แล้วงานปั่นพู้นล่ะค่ะ เพิ่นค่อยล้างเที่ยเดียว ใกล้สิหมดแล้วล่ะค่ะ จักหน่อยนี่ มันก็มีตอไม้ค่ะ มีต้นไม้ตอไม้ โอ้ หญ้าก็หลายคือเก่าค่ะ หลายทุกไร่เลยค่ะนานี่ ตอไม้ค่ะ ต้นไม้หลายค่ะนาเพิ่น หม้องทางเทิงมันก็ต้นไม้หลายค่ะ เพิ่นก็บ่เฮ็ดแนวอื่น เพิ่นก็ปลูกหญ้าใส่เลย <laughs> ปลูกหญ้าใส่ คันสิเฮ็ดแนวอื่นมันก็สิงำเนาะค่ะ หม้องต้นไม้ ค่ะมีรถใหญ่เป็นของเจ้าของ เราก็ค่อยปั่นเทื่อละไร่แล้วก็ดำไปนำเอา มันก็สิง่ายกว่าเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นรถที่เราจ้างมาเราก็ เกรงใจเขาเจ้าเนาะค่ะ ก็คือจั่งที่ได้มาปั่นให้เพิ่นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้ปั่นไว้หมดเลย นี่ อ้ายเพิ่นก็สิเป็นคน ดำผู้เดียวค่ะมื้อนี้เพิ่นว่า เพราะว่าพ่อเฒ่าเพิ่นก็ขาเจ็บค่ะ พารถลง พารถลง ลงน้ำบ่ได้ แล้วก็ เมียกับแม่เฒ่าก็ลกกล้าค่ะ อยู่พู้น <laughs> ก็สิเหลือแต่เพิ่นลงดำผู้เดียวค่ะเพิ่นว่า รอบแรกก็สิได้ประมาณนี้ค่ะ นี่หญ้าหายไปหมดแล้ว หลังจากปั่นนะคะ ไร่นามันก็สิกว้างขึ้น คันขังน้ำไว้หลายโพดมันก็สิแก่นเนาะค่ะไร่นี่ เทิงมันเป็นดินทรายปนพร้อม อันนี้มุมค่ะ ถ้าเรามาตัดหญ้าก่อนเด้อค่ะ คันเรามาตัดหญ้าก่อนปั่นนี่ มันสิดีนะคะ เพราะว่าถ้าเรา ตัดแล้วหญ้าก็สิลงข้างล่าง รถปั่นก็สิปั่นลงไปนำเลยพร้อมขี้ตม เขาเจ้ามักนิยมตัดหญ้าช่วงดำนาเลยค่ะ เพราะว่าคันตัดก่อนย้านหญ้ามันยาวเร็วว่าซั้น แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนนะคะ ผู้ใดดู๋ก็ตัดดู๋ก็ได้บ่เป็นหยัง แต่ว่านาเจ้าของก็บ่ทันได้ตัดอยู่ค่ะ บ่ทันมีเวลาไปอยู่ ว่าแต่นาผู้อื่นรกนาเจ้าของก็รกคือกัน ตอนนี้ก็พอมีขี้ฝ้าบังแดดให้อยู่แหน่จักคราวค่ะ ก็ไคอยู่ ไคกว่ามื้อเช้าอยู่ มื้อเช้าบ่มีขี้ฝ้าเลย ตอนนี้ขี้ฝ้ากำลังมาค่ะ พู้น สิแล้วก่อนเที่ยงคือเพิ่นว่าอยู่ดอกค่ะ <laughs> เพิ่นตั้งใจมาบ่ห่อข้าวพร้อมเดะมื้อนี้ แดดออกแต่ละเที่ย แล้วแล้วค่ะไร่นี่ โอ้ นวลดีอยู่ <laughs> เพิ่นถามกันว่าสิกินข้าวอยู่บ่ติ เพิ่นบ่ได้ห่อมาค่ะ มื้อนี้เพิ่นโสเมือกินเที่ยงอยู่บ้านเลย ขอบคุณที่เบิ่งจนจบเด้อค่ะทุกคน อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กด คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ อยากคอมเมนต์หยัง อยากแนะนำหยังก็แนะนำมาได้เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย